อันนี้เป็นข้าวเหนียวดำที่เฮามูนไว้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาเฮ็ด เฮ็ดข้าวเหนียวปิ้ง อันนี้คือไส้ เป็นเผือกกวนใส่กะทิกวนน้ำตาล ผสมเรียบร้อยสิได้ตัวนี้ อันนี้คือกล้วย กล้วยรูปทรงแหลมที่เฮาเตรียมไว้ ถ้ากรอกข้าวมูนใส่แล้วก็ใส่ไส้ เดี๋ยวสิเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าสำเร็จแล้วมันสิเป็นแบบใด เขามันบ่ลงถึงแหลมมันปานใด เราก็เอาไม้ยัดลงจักหน่อย แล้วตักใส่อีก ให้มันเต็มโบ เหลือหม้อง เหลือไว้ถ้าใส่ไส้นำจักหน่อยเด้อจ้ะ ไส้เราสิปิดหน้ามัน อันนี้เป็นหน้าเผือกกวนใส่กะ ได้บ่นี่
ได้แล้ว
อันนี้ใส่ปิดหน้า หน้าเราสิพับ ถ้าทางนี่มันแหลม มีแหลมเราก็พับ จ้ะ มันมาสุดแค่นี้ เดี๋ยวเราก็เอาไม้กัด กัด กัดหม้องนี้ นี่สิเป็นรูปทรงที่สำเร็จแล้ว ใส่มานี่ รูปแบบ เหลือแต่ขั้นตอนว่าเราห่อเสร็จแล้วเราสิเอาไป ไปปิ้ง ไปย่างไฟให้มันหอมเนาะค่ะ ย่างไฟอ่อนอ่อนให้มันหอม พอใบตองลวกซื่อซื่อบ่ต้องถึงกับใบตองไหม้ แค่นั้นก็กินได้ละค่ะ หรือว่าเราสิขายก็ได้